ไปไปไป ดอกนี้ว่าท่านได้เก็บ
ตาย
เออนี่ก็จีมันพี่น้อง
ฮะ โอ้เอาเอาถมไปเด้อ ขันพ่อเอาก็เอาโดดเพราะว่าบ่เหลือได้ขันผู้มาที่หลัง เอาจนเกลี้ยงได้นั่น
โอเค
ผู้มาที่หลังนี่เอาจนเกลี้ยงเลยเด้
พี่น้อง
มือเจอนางเอกอย่างงามเลย เอ้ย โอ้สุดยอดมื้อนี้หมานอีหลีพี่น้องครับ
ถ้าเจ้าอยู่เป็น หมูใหญ่เลย
มื้อนี้หมานคักหมานอีหลี
เอ้
ป้าเอ้ยอยากให้พี่น้องเอาไปตำปนเด้
ย
คือสิ
มาเด้อผู้ใดอยู่ไกล
หอมห่วยห่วยเลย เออว่างอลังการ แมนเบิดได้นี่ส่วนนี่แมงเลย มองเคลียร์เลยคักๆเลยนะนี่
ว้าย ว่ามันหมดแล้วพี่น้อง
ฮะใส่ โอ้ยเจ้าคือห้องกากโดด
อ้า พี่น้อง
เปิดแมนเบิดตัวนี่
เร็ว
โอ้ยออกมาหอดพี่ โอ้โหออกมาหอดพี่เลย
เออ
เอ้ยแมนเบิดอะแม่มึงเอ้ยบานนี่
อืม
แมนแท้เลย
พี่น้อง
เปิดออกมาหอดพี่เลย อือหือ้
โอ ย อืมดอกงามๆแนมหาอีกก้อนแนมหาอีกก้อน
คอยว่านี่แมนเบิด แมนเบิดเลยได้นี่ โอ้น้ำมันมันออกมาหอดทั้งลุมที่นี่วะ อือหือ ไม่อันเจ้าตัดขาไม่รวมมังหัน
แมน
โอ้ย
พี่น้อง อืม
อ่าน
อืม
โอ้โห
เดี๋ยว
แบบเป็นแปลนเลย
เจอดอกหนึงละคอยขอเคลียร์สักคน อื
โอ้โห
ม ทุกคน เอ้ยเนาะ
สุดยอด
เอ้ย
โอ้อย่างงามเลย
แบบสวย สวยมาก
โอ้ขันฝนตกมาแรงเนาะ
นี่ เอ้ยขนาดเมื่อคืนนี่ฝนบ่ตกเลยพี่น้อง
สนั่นเด้อเดี๋ยวนี้
อื ม
คันมันฝนตกมาแรงนี่สนั่นเลยละเฮ็ด บอกเลยว่าเพื่อบ ไปไปเลาะเบิ้งเคลียร์เบิ้งดีๆ เบิ้งเบิ้งส่วนทั้งนั้นมีบ่ทั้งทั้งหน้ามัน
ฮะ
อันนะอันนะตรงหน้ามีบ่ โอ้พอดีเลย
คอยกับพ่ออีก
กำลังจะปิดวิดีโอพอดีเลย
กำลังจะปิดวิดีโอได้พี่น้องนี่
พอมาเปลี่ยนแล้ว <laughs> อือหือ
เอ้ย นางก็อยู่เป็นๆแล้วพี่น้อง
อือหือ
อือหือ
กำลังจะปิดวิดีโอพอดีเล้ย
เอ ย
มาหมูเป็นเปลี่ยนเลยเว้ย
ดอกสวยๆงามๆคือเก่าพี่น้องอ่ะ ไปกล้วยกล่องให้แล้วก็สิกล้วยให้เบิ่งพี่น้อง ผลงานหาเห็ดของไข่ของเฮามื้อนี้
เอ้ย
เป็นจังไดพี่น้อง
โอ้โหเวอร์วังอลังการมาก
เออวางอลังการไหมคะทุกคน เออ นะ
สุดยอดเลยเวอร์วังอลังการ
เออคุณนะ เออ
มีแต่ดอกงามๆเด้อเฮ็ดมื้อนี้ เอ้ย
เอ้ยพี่น้อง ข่อยอยากให้หมู่เจ้าอยู่ใกล้ข่อยเด้ข่อยหยิบพ่นเห็ดไข่สู่กินพี่น้อง
ปิ้งปิ้งแล้วตำปนพี่น้องโอ้
เบิ่งจีพุ่นน่ะจ
ย กลิ่นหีอมหวนๆเลย
โอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบ มวลมวลปังปังกับการหาเห็ดน้ำกันค่ะ
เบิ่งกระเจ้า ปิดกล้องแล้วหมอลำเดชะน้อยเอาให้เบิ่งพี่น้อง เอาให้พี่น้องเบิ่ง ไกลๆเลย บื้ยผู้หาเห็ดกับพ่อผู้หาเห็ด คักเบื่อว่างอลังการบ่บานนี่